เอาสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ อืมนะครับเนาะ ถ้า อันนั้นความคิดของผมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้ามีการเสียชีวิตจริง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะมันจะเป็นมันต้องมีหลักฐานอ้างอิงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ หรือหน่วยงานหรือ ทางรัฐทางรัฐของเขาเนาะทางหน่วยงานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อยู่ในประเทศนั้นๆผมว่านะ อ่าไม่ว่าจะคนในประเทศไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเขาก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แหละผมว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเขาก็ต้อง พยายามนะครับเนาะ ติดต่อญาติหรือพี่น้องนะครับเนาะ อ่าหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะครับคนที่เสียชีวิต อ่าถ้าหาญาติไม่เจอหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเขาต้องประสานงานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> แต่ละประเทศเพราะอะไรเขาทำมา สันธิสัญญาอันสัญญากันใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี ถ้า ไม่งั้นเขาจะมีอัน สถานทูตแต่ละประเทศนั้นประเทศนี้ทำไมใช่ไหมล่ะ <laughs> เออนะครับเนาะ อืม มันก็ไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีหลักฐานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ บ่แม่นสิไปฝัง อ่าคือหมูคือหมาเนี่ยมันบ่แม่นได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> แม่นบ่คนเนาะเออนะครับนะ อ่าเขาต้องมีรายชื่ออยู่ในระบบระบบแหละความคิดของผมนะอ่าเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเขาต้องติดต่อกันละมาผมว่านะครับเนาะ อ่าเขาต้องตรวจสอบอ่าเขาต้องตรวจสอบแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าว่ามาจากไหนจากไหนบุคคลนี้ อ่ามาจากประเทศอะไร อ่าถ้าไม่มีญาติ เขาจะไม่ติดต่อสถานทูตไทยเลยครับพี่น้องที่อยู่เยอรมัน <laughs> แม่นบ่ เขาก็ต้องหาแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหม <laughs> อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับในความคิดของผม ในในแง่คิดของผมในมุมมองของผมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมคิดแบบนี้นะผมคิดบ่คือหมู่ครับผม <laughs> ผมคิดไม่เหมือนเพื่อนนะครับเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ เป็นปัญหานะครับพี่น้องเป็นประเด็นไงที่มาถกเถียงกันครับผม <laughs> อ่าที่ถกเถียงกันอยู่นะครับเนาะ อ่า เออกำลังมีประเด็นกำลังถกเถียงช่างตั้มพูดถูกทุกอย่าง <laughs> แม่นบอกครับ มันบ่แม่นสิคือฝังหมูฝังหมานะครับคนเนาะขนาดหมายังมีกฎหมายคุ้มครองไงครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> คนแท้ๆนะครับมันสิบ่จักมันสิบ่มีรายชื่อบ่ไปตายบ่ตาย แม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าอยู่ในรัฐนั้นรัฐนี้แม่นบ่เออนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมล่ะ อ่าเขาต้อง เขียน ว่ามีการตายอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเขาไปตรวจสอบ ใน ในที่เกิดเหตุใช่ไหมอ่า <laughs> อ่าเขาต้องไปตรวจสอบอยู่แล้วนะครับในสถานที่เกิดเหตุนะครับพี่น้องเนาะ เจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่ใช่ไหมล่ะอ่า นะครับเนาะ ก็เหมือนอยู่ในไทยก็เหมือนกันถ้ามีคนต่างชาติปุ๊บมีการเสียชีวิตเขาก็จะ เข้าไปตรวจสอบว่าเป็นยังไงยังไงนะครับก็เขาก็จะ ติดต่อประสานงานกับญาติใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี กับสถานทูตนั้นๆนะครับนะในความคิดของผมในมุมมองของผมนะ อ่านะครับนะ อ่าก็อยู่เยอรมันเบอร์โทรศัพท์ที่พี่ใหม่ลงไว้ ลองโทรไปสอบถามดูอ๋อนะครับเนาะ อันนี้เราไม่สอบถามหรอกเราไม่รู้นะครับเนาะเราไม่รู้นะครับเนาะเราไม่รู้เรื่องเรื่องนี้นะครับอ่าผมก็คิดไปตัวที่ตัวเรนนะอย่าไปถือสาผมนะ <laughs> อย่าไปถือสาผมนะ อืมผมก็คิดไปแบบนี้แหละครับนะในมุมมองของผมนะในแง่คิดของผมนะ อ่านะครับมีใบมรณะ แน่นอนค่ะในท้องถิ่นนั้นๆไม่ว่าจะอเมริกาหรือเยอรมันใช่ครับมันต้องมีใบมรณะ <laughs> มันต้องมีใบนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มาการันตี นะครับเนาะ เออ นะครับนะว่า อ่ายังถกเถียงกันมีประเด็นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีอยู่ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมันก็จีง่ายเกินไปไหมนะครับเนาะมันบ่มีไผหูจักนี่นะ <laughs> ตายเป็นปริศนาบ่อ๋อตายแล้วฝังโลดเนาะประเทศเขามันเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> ตายแล้วฝังโลดคือหมานี่เนาะคือหมูคือหมานี่บ่มันบ่แม่นก็ว่านะครับเนาะ <laughs> เอออย่างน้อยๆเขาก็ต้องประสานงานล่ะมะก็ว่านะ เออ นะครับนะต้องหาทางติดต่อญาติแหละครับเนาะ เหมือนอย่างอ่าคนที่ คนต่างชาติใช่ไหมมาเสียชีวิตในไทยเขาก็พยายามติดต่อหาญาติหาอะไรเขาใช่ไหมเนาะ อืมวันนี้ขอฟังเงียบๆครับ <laughs> อ๋อไม่ได้อัน ออกความคิดเห็นยังเนาะ อืม อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกครับนะผมก็คิด ไปเองของผมนะคิดไปเองของผมความ ความคิดของผมล้วนๆนะครับเนาะ เออ ถ้าอยู่ก็เอาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็แล้วกันเนาะ ถ้าจากโลกนี้ไปก็ขอให้ป๋าไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะครับเนาะ เอาจริงๆ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องมาโกหก อ่าอะไรนี่ อ่าทุก เอฟ ซี ใช่ไหมอ๋อนะ อ่าเอาจริงๆก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันเออเขาก็ไม่ได้โกหกหรอกครับนะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าใครโกหกหรอกนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครโกหกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันต้องมีหลักฐานนะ เออไม่ว่าอะไรนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าคุยแต่คำปากแล้วเอาไปฝังแล้วนี่มันโมแมนได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเออเออมันต้องมีใบมีเอกสารไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เจ้าว่าแต่ปากไปจิไปเชื่อเจ้าตี เออใช่ไหมล่ะตายอยู่ประเทศไทยเนี่ยกระตุก เออแม่นบอกไปแจ้งตาย <laughs> ไม่ เออไปแจ้งตายครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะไม่ใช่ว่าแต่ปากตายแล้วมันบ่ไปแจ้งตายบ่ได้ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบอกภายในกี่วันกี่วัน เกิดกับไปแจ้งเกิด แม่นบอกตายก็ไปแจ้งตาย เกิดกับตายต้องไปแจ้ง <laughs> เออต้องไปแจ้งเขาที่อำเภอ นะใกล้ๆพื้นที่นั้นๆแม่นบอกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ <laughs> เออทุกคนมีสิทธิ์คิดได้แตกต่างกันไปครับผมมันมีคิดได้แตกต่างกันไปนะครับนะ คนเฮามันหมอหลายคนหลายความคิดครับนะ เออมนุษย์ขี้เหม็นนี่ครับ <laughs> ขนาดออกมาจากรูเดียวกันมันยังคิดบ่คือกันครับผมเนาะ มันแตก แยกแตกแขนงกันออกไปไงครับ พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ความคิดของคอยล้วนๆนะครับ <laughs> เออ อ่านะครับน้องทุกแจ้งอ๋อนะ ครับผม เออนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้นะ อ่าผมไม่ได้ว่าใครอันนั้นหรอกไม่ได้ว่าใครโกหกอะไรนะเป็นความคิดของผมนะ เออความคิดของผมนะ มันต้องเอกสารมันต้องชัดเจนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าแล้วไปพูดกับเขาแล้วเราไปเชื่อเขามันบ่แม่นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ อ่าอะไรครับที่น่าเชื่อถือเอกสารไงครับเนาะ เอกสารไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าว่ามีการเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ เหมือนบ้านเราไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เหมือนบ้านเราไงพี่เดียวสวัสดีครับเนาะ อ่าตอนน้องชายผมตุยรัตอ่าตามมหาญาติ อ่าทุกทางมีเอกสารทุกหน่วยงาน เลยครับจนผมไม่ ไปเจอชุด อ๋อใช่เนาะ มันเขาจะติดต่อทุกหน่วยงานหน่วยงานอะไรเขาจะ บอกหมดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามันอาจจะมี แต่ไม่มีใครไปค้นหา เขาก็มีเวลาไปแค่นั้น เออ มันใช่ครับเขาเขาก็มีเวลาไปแค่นั้นเนาะเออใช่ครับนะนี่ก็พี่ก็พูดถูกนะ อ่าแต่ว่าการโทรกันโทรคุยกันปุ๊บทีนี้นะ ไม่รู้เขาจะโกหกหรืออะไรเราก็แล้วแต่นะครับพี่น้องไม่ใช่ เอาปากแล้วฟังแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะเออนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> มันก็จีง่ายเกินไปโพดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่คือฟังหมูฟังหมาโมแม่นนะ <laughs> เหมือนเอาง่ายๆครับประเทศไทยเราใช่ไหมล่ะ มีคนต่างชาติเสียชีวิต เขาก็ต้องติดต่อสถานทูตนั้นๆ ว่าชื่ออะไรอะไร เขาต้องตรวจสอบอยู่แล้ว นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมยิ่งประเทศนั้นประเทศเยอรมันที่เป็นประเทศที่ประเทศพัฒนาแล้วไงครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอออันนี้เป็นคำพูดที่ง่ายเกินไปหรือเปล่าครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี นะ เออ เราต้องใช้สมองในการคิดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี คิดนะ <laughs> ต้องใช้สมองในการคิดนะครับ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครไม่ได้อะไรกับความคิดของผมนะ อ่านะครับทุกทุกคนมีสิทธิ์คิดนะครับเนาะ อืม นะครับเนาะ <laughs> อ่า นะครับนะคนทั้งคนไงครับ หมาก็ยังมีกฎหมายคุ้มครองหมานะครับนะ <laughs> เออไม่งั้นเขาจะมีสถานทูตไปไว้ทำไมไงครับเขาถ้ามีคนไทยเสียชีวิตเขาก็ต้องติดต่อไปสถานทูตเดี๋ยวครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะ เออนะครับนะ อืม